ดังๆนะคะประมือดังๆสวยงามมากตอนนี้น้องเดินรับรางวัลน,นะคะรับรางวัลน,นะคะถือน้องน่าจะมี QR Code มาด้วยนะลูกนะเป็นการสแสดงที่สวยงามมากๆเลยอยากสัมภาษณ์นักสแสดงมากเลยเดี๋ยวรับรับรับติปเสร็จแล้วเรียนเชิญหน้าเวทีสักนิดหนึ่งนะคะอ่า ปอยอย่าทำอย่างนี้พี่เสียใจปอยพี่เสียใจอย่าทำอย่างนี้น้องคะน้องคะเดี๋ยวอยู่หน้าข้างหน้าแป๊บหนึ่งเพราะว่าพี่หลายๆคนโดยเฉพาะพี่กลุ่มนิเทศเนี่ยก็ยังไม่รู้จักน้องนะอยากให้แนะนำตัวนะคะเป็นภาษาอินเดียสักนิดหนึ่งยังมีติปไม่เลิกเหรอคะลูกนี้ไปเรียนล้มั้างแล้วนะ เดี๋ยวหลังจากกิจกรรมการแสดงกลุ่มการเงินงเสร็จแล้วเราจะจับฉลากนะคะจับฉลากที่ทุกท่านรอคอ,อยนะคะเป็นรางวัลพิเศษ5รางวัลเป็นรางวัลแบบแรกของขวัญ10ร,ร,รางวัลน,นะคะหลังจากการแสดงชุดแรกนี้นะคะ